และนี่คือ Spice on Air Podcast
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะมีเรื่องราวดีๆ ที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ นั่นก็คือเรื่องความมั่นใจค่ะ ความมั่นใจเนี่ยเราก็จะได้ยินคำศัพท์สองคำนะคะ คำว่า self confidence แล้วก็ self esteem ค่ะ ทีนี้สองคำนี้เนี่ยดูคล้ายและดูจะใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่ค่ะแต่สิ่งที่ถ้าจะพูดว่าเหมือนกันของสิ่งสองอย่างนี้นะคะ สองคำนี้เนี่ยก็คือทัศนคติที่เรามีต่อตัวเองในเชิงบวกค่ะ ทีนี้ถ้าเรามาดูความหมายที่แบบชัดเจนนะคะ Self confidence เนี่ยก็หมายถึงความมั่นใจในตัวเอง ส่วน Self esteem เนี่ยก็คือความภาคภูมิใจในตัวเอง หรือว่าการนับถือในตัวเองค่ะ ซึ่งมันจะรวมไปถึงความคิดที่ที่มีต่อตัวเองในมุมมองต่างๆค่ะ ซึ่งจะจะพูดง่ายๆนะคะ คนที่มี self esteem ก็คือคนที่มีความสุข เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ และข้อมูลจากเว็บ Fate and Bacon นะคะ คุณไทเกอร์รัตนะเนี่ยได้เขียนไว้ว่าคนที่เขามี self esteem เนี่ย เขาจะมีลักษณะยังไง ลองเช็คดูนะคะ หนึ่งค่ะ เขาจะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นคนอื่นได้อย่างไม่มีความวิตกกังวลค่ะ สองค่ะ ไม่รู้สึกว่าเราจะต้องไปเปลี่ยนแปลงแนวคิด หรือว่าไปทำสิ่งต่างๆ ตามที่คนอื่นมุ่งหวังให้เราเป็นค่ะ สามค่ะ กล้าที่จะเผชิญสิ่งท้าทายใหม่ๆค่ะ สี่ค่ะ สามารถรับมือกับความไม่แน่นอนได้อย่างง่ายดาย และสุดท้ายนะคะ มองสิ่งที่เข้ามาเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่เราจะได้เรียนรู้และพร้อมที่จะก้าวผ่าน comfort zone ได้ทุกเมื่อค่ะ ทีนี้เราอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของคนที่เขามี self esteem นะคะ แต่ที่จากที่พูดไปข้างต้นนะคะ ว่าคำว่า self esteem กับ self confidence เนี่ยค่ะ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะคะ คุณไทเกอร์รัตนะเนี่ยได้ยกตัวอย่างมา เดี๋ยวจะขอเปลี่ยนลองเป็น คนที่เป็นเชฟดูนะคะ อย่างเช่นว่ามีคนนึงค่ะ เขาเป็นเชฟที่เขามีความแบบ self esteem ความภาคภูมิใจในตัวเองมาก คือเขามั่นใจว่าแบบการใช้อุปกรณ์เครื่องครัวของเขาเนี่ย โอ้เก่งสุดๆ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาไปรายการแข่งขันทำอาหาร อย่างเช่นไปรายการ Master Chef หรือเชฟกระทะเหล็กครั้งแรกค่ะ เขาไม่เคยผ่าน มีประสบการณ์ทางด้านนั้นมาก่อนนะคะ เขาก็อาจจะขาดความมั่นใจหรือ Self Confidence ได้ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าจะเห็นได้ว่าเขามี Self Esteem นะคะ มีความมั่นใจในการทำอาหาร แต่เขาอาจจะไม่มี Self Confidence ค่ะ แต่ถ้าลองเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเชฟคนนั้นค่ะ เขามี Self Confidence สูงมาก เขามั่นใจการผ่านเวทีประกวดแข่งขันทำอาหาร ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนต่างประเทศในประเทศเนี่ยเขาผ่านมาหมดแล้ว แต่เขาก็อาจจะมี self esteem ที่ต่ำค่ะ อย่างเช่นเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะทำเก่งพอหรือเปล่า เขาจะทำอาหารได้อร่อยถูกใจกรรมการนั้นหรือเปล่าค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้นะคะว่าคำว่า self esteem กับ self confidence เนี่ยมีความแตกต่างกัน แต่ถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะคะ คือคนที่เขามี self esteem เนี่ยเขาก็มักจะมี self confidence แต่คนที่เขามี self confidence เนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องมี self esteem ค่ะ และการที่เราจะสร้าง self esteem นะคะ จากเว็บ skill unit dot com เนี่ยเขาก็ได้เสนอวิธีที่เราสามารถจะทำได้ค่ะ อย่างแรกนะคะ identify and challenge your negative beliefs ค่ะ เขาหมายถึงว่าเราเนี่ยก็ควรจะเขียนไว้ก่อนว่าอะไรที่เรารู้สึกลบเกี่ยวกับตัวเราบ้าง เราก็จดไว้เลยค่ะ อย่างเช่นว่าเรารู้สึกเราเก่งไม่พอนะ หรือว่าฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันยังไม่ดีพอค่ะ ต่อไปค่ะ identify the positive about yourself เราก็ต้องเขียนสิ่งที่ positive ของเราไปด้วยนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ดีค่ะ ซึ่งมันจะเป็นข้อดีก็คือเรารู้ทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของเราค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะลดจุดอ่อนของเรา แล้วก็พัฒนาจุดแข็งของเราได้ค่ะ ต่อไปค่ะข้อสาม build positive relationships and avoid negative ones ถ้าสมมุติว่าเราเจอคนสักคนหนึ่งค่ะ ที่เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ รู้สึกแบบรู้สึกแย่เกี่ยวกับตัวเราเนี่ย เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ต่อไปค่ะ give yourself a break ข้อนี้เรารู้สึกว่าจะชอบเป็นพิเศษค่ะ ถ้าจากภาษาอังกฤษนะคะ you don't have to be perfect every hour of every day you don't even have to feel good about yourself all the time นั่นก็แปลว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้อง perfect ในทุกชั่วโมงของทุกๆวันค่ะ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกดีกับตัวเราเองในทุกเวลาก็ได้ค่ะ นั่นก็แปลว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรที่มันผิดพลาดอะค่ะ มันก็ต้องเข้าใจได้ว่ามันก็เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ในชีวิตเรา เราไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะในทุกสถานการณ์ค่ะ เราสามารถใจดีกับตัวเองได้นะคะ ไม่ว่าเราจะมีข้อผิดพลาด เราเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้นแล้วปรับปรุงให้มันดีขึ้นค่ะ ข้อต่อไปค่ะ become more assertive and learn to say no ข้อนี้นะคะคือเราต้องเรียนรู้การที่จะปฏิเสธค่ะ ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้ เรารู้สึกว่าเราไม่เราไม่ไม่ชอบที่จะทำมันค่ะ ดังนั้นถ้าเราเรียนรู้ที่จะปฏิเสธได้หลายๆอย่างเราก็จะสบายใจมากขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ เราต้อง improve your physical health ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเราเวลาที่เรามีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ดังนั้นเราต้องเริ่มอย่างเช่นมีการออกกำลังกายมากขึ้น การกินอาหารที่ดี การหลับที่เพียงพอค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะช่วยสร้าง self esteem ของเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะจากจากบทความของคุณไทเกอร์รัตนะเนี่ย พอเราได้เรียนรู้ว่าอ๋อ self esteem คืออย่างนี้วิธีคืออย่างนี้ ไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องทำตามทุกขั้นตอนนะคะ เราสามารถลองมาปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะ ซึ่งถ้าเราสามารถเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง มองตัวเองไปในทางที่ดี มีความภาคภูมิใจในตัวของเราเองเนี่ย แล้วก็ลองหาจุดข้อบกพร่องลดมันดู แล้วก็ขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจของเราได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการพอดแคสต์การนำเสนอเรื่อง Self Esteem และ Self Confidence ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ